ป้ายรถเมล์ในวันที่เป็นวันหยุด ก็จะไม่มีผู้คนวันนี้เขาเรียกว่าไตรเคอนิกก็คือเอ่อวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีสองพันยี่สิบห้าในในในวันนี้เป็นวันหยุดราชการไตรเคอนี้ก็หลังจากที่พระเยซูลงมาจุติในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอิปาฏิหาริย์น่ะนะปาฏิหาริย์แสงสว่างส่องไปยังเอ่อกษัตริย์สามพระองค์ไตรเคอนิกไตรก็คือสามเคอนิกก็คือเอ่อกษัตริย์สามพระองค์ ก็จะพากันเหมือนว่ามีการทำนายทายทักว่าเป็นมีผู้มีบุญมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เลยมีมีการนำของมาตามหาแสงสว่างนั่นว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็เตรียมของมาถวายมันจะมีของอยู่สามอย่างอันนี้ก็จำไม่ได้ชัดเจนเนาะแต่ว่าวันนี้แหละเขาเรียกว่าวันเอ่อที่กษัตริย์สามพระองค์ได้นำเครื่องบรรณาการไปที่พระเยซูประสูติอยู่ที่ในหมู่บ้านชาวบ้านที่แห่งหนึ่งอะเนาะนั่นแหละใน <laughs> ในในเรื่องของวันคริสต์มาสนะนะเอาเป็นว่าก็เล่าพอเป็นเราเรามาทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะก็คือพอดีมาธุระแถวนี้แล้วก็นั่งรถเมล์มาก็ก็จะนั่งรถเมล์กลับก็ประมาณนี้เลยจ้ะ <laughs>